นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ คุณสามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณา หรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์หรือจะสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครทาง YouTube แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะสำหรับใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีนะคะ ในรอบวันศุกร์นี้ทักทางไลน์ได้เลยนะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันน่ะรู้นะว่ารอบตัวเธอมันรายล้อมไปด้วยความรัก เธอไม่ได้ขาดความรัก เธอมีความสุขกับตัวเธอเองดี เธอปล่อยความรู้สึกของคุณ เธอไม่รู้สึกผิดใดๆอะไรกับความสัมพันธ์ของระหว่างฉันกับเธอแล้ว เธอมีความสุขดีกับสิ่งที่เธอแบบอยู่ปัจจุบัน เต็มไปด้วยความรัก คนรอบข้าง ครอบครัว เธอรู้สึกว่า เธอไม่สงสัยในคุณค่าของตัวเธอเองอีกแล้ว เธอเห็นคุณค่าของตัวเองดี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ การที่เราเห็นคุณค่าของตัวเองอะ ซึ่งฉันก็รู้แหละว่าที่ผ่านมาเธอเองอาจจะทุกข์ใจ เพราะเรื่องราวความรักหรือทุกข์ใจเพราะฉันมามากพอสมควรแล้ว และตอนนี้เธอก็เลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองแฮปปี้ดีแล้วอะ ไม่จำเป็นต้องมานั่งรอความรักจากฉัน หรือความรักจากใคร เพราะว่าเธอก็มีความรักจากตัวเอง แล้วก็ความรักจากครอบครัว เธอรู้สึกว่าที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องเครียด เรื่องน่าปวดหัว แล้วเธอทุกข์ใจ เธอ เศร้าใจกับความรักที่มัน เหมือนเป็นรักที่มันไม่เต็มที่ อาจจะเป็นรักเผื่อเลือก หรืออาจจะเป็นรักที่ฉันอาจจะแสดงออกน้อย เธอจะต้องมานั่งหึงหวงคิดมากกังวลใจนอนไม่หลับ เพราะฉันตลอด ทีเนี้ยเธอรู้สึกว่า เธอไม่ได้อยากเป็นความรักแบบนั้นแหละ จริงๆอ่ะ เธอเองก็พร้อม support ฉันเต็มที่ เป็นความรักที่ดี เป็นคนรักที่ดี แต่เธอเองก็อยากได้คน support ด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าฉันไม่ support เธอนะ แต่ในเรื่องของจิตใจฉันก็รู้แหละว่าฉันพลาดที่ทำให้เธอรู้สึกคิดมากหรือเสียใจบ่อยๆ หรือแบบ รู้สึกกังวลใจบ่อยๆ ทีเนี้ยเธอเองอาจจะอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันเป็นความรักที่รู้สึกว่าได้กำลังใจในการ support จริงๆ และทำให้เธอยิ้มได้จริงๆ เป็นความรักที่แท้จริงโดยที่เธอไม่ต้องมานั่งร้องขอ หรือมานั่งกังวลใจ เธออยากได้ความรักที่มันเต็มไปด้วยความรักที่เท่าเทียมกัน ความรักที่ไม่ต้องมานั่งรอว่าอีกฝ่ายจะให้เมื่อไหร่ แต่ให้เองโดยอัตโนมัติ ซึ่งตอนนี้ฉันก็เข้าใจแล้วล่ะว่าเธอเองอยากได้ความรักที่ดี ซึ่งไม่ได้แปลว่าฉันจะให้เธอไม่ได้นะ ฉันให้เธอได้ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอยังต้องการอยู่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ เลข 19 20 21 นะคะ วันศุกร์ วันจันทร์ วันอาทิตย์นะคะ วันอังคารนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย